เสียงยังตึมๆต่ำๆ เอา เก็บเอากระเป๋ามาไปใส่นะ
ไปเที่ยว
ไปเที่ยว
ไล่ผัวออกจากบ้าน ผัวไปอยู่งานอยู่ซานเอาไปให้มันเบิด
เอาไปมาเก็บกระเป๋าให้ผัวไปทีนี้
อะไร
อันนี้คือแบบ อยากให้ไปหรือบ่อยากให้ไปกันแน่นี่ โอ้โห ทุกคน
คืออยากให้ไปอันนี้นะคืออยากให้ไปนานเลยแหละดูจากกระเป๋าแต่ก่อนนะให้ถุงน้อยๆได้นะ
มา เริ่มจากถุงใบเดียว
อืม
ต่อไปก็เป็นกระเป๋าใบนี้ นี่ ใบนี้
ไว้นั่น
ต่อไปก็เป็นกระเป๋าใบนี้
ใบนี้ใหญ่ที่สุดในบ้านแล้ว
โอ้โห เพราะว่าสมัยเบียร์ไปเฮ็ดงานน่ะ เบียร์ใส่กระเป๋าใบนี้กับกระเป๋าใบนี้สองใบ ครับพี่น้อง ล่าสุด
นี่
เอาใบนี้
ใบใหญ่มาก เดี๋ยวเอาผ้ามาสิ
โอ้โห ผลึกละติ๋วผลึกแล้ว แต่ใบนี่ไปซื้อแพงเลยนี่ แพงกระเป๋าใบนี้น่ะไปทัวร์ยุโรปมาแล้วนะ
ไปเที่ยวมาหลายประเทศแล้วเด้อหนู
แม่นไปยุโรปเที่ยวยุโรปมาหลายได้อพี่น้องนะ แต่ไป
เออเพื่อนเขาน่ะ
หืม
เอ็ดอันพาสปอร์ตไว้นะเขาบอกว่ามันเบิดอายุแล้วบ่
เบียร์คือกันเบิดแล้วปีหนึ่ง
บ่ได้ไปเที่ยวจ้อยเลย
เบียร์ก็เบิดคือกัน
เสียใจที่สุด
เฮ็ดใหม่ใหม่เบิดแหละเบียร์ก็ได้บ่ได้ไปไสเลย
ตอนแรกเราไปญี่ปุ่น โอ้ยไม่ได้ไปให้ญี่ปุ่นซ้ำ
อืม
เสียใจ โควิดก็มา
มีของหยังบ่ล่ะ
นี่ถุงเท้าอะไรอะไรของมันก็ไม่รู้อะ
เอ้า อิหยังนี่ ถุงอันนี้เบียร์ไว้ใส่เสื้อผ้าที่ใส่แล้ว
ไม่ใช่มา
โอ้ นี่ครับกระเป๋าเบียร์ อึ๊บ นี
มา
่ ว่างพับ ต้องพับคือเก่านะพับสไตล์เก่า
ไม่อยากนอกอย่าง
น็อตเครื่องเสียงเบียร์
โอ้
เออครับ
เหนื่อยเมื่อย
บ่ได้เอาเครื่องเสียงมานำ เอาน็อตไปก็ยังดี
หรอ
บ่ได้เด้อเบียร์ในเครื่องเสียงนี่
ไม่อยากถุงเท้าโอ้ยทิ่มจนมันเก่าเลย
บ้ามันใส่ได้อยู่
โอ้
ต้องเอาเกิบซุบไปนำบ่นี่ใส่เท่ๆใส่เกิบแตะล่ะ
ที่ไปอย่างมันต้องใช้
นี่เสื้อผ้าซักให้เรียบร้อยพี่น้อง
เปิดพัดลมมันมือว่าแม่พัดลมกระพังเลย
อืม เปิดพัดลม
จะเก็บของเพราะว่าข้างบนตากผ้าฝนตกก็มีวางตากเลยทุกคน
เสื้อผ้าเบียร์ก็เบิ่งคือบ่หลายแหม แต่ก่อนนี่ไปงานนี่แฮ่งเต็มแฮ่งล้นเลย ปิดกระเป๋าแทบบ่ได้ แต่รอบนี้ติ๋วจัดกระเป๋าใบใหญ่ให้แล้ว คือสิให้ไปโดนเนาะบัดนี้เนาะ
แล้วคนอื่นมันมีบ่อนวางอยู่บ่ล่ะ
มีหลังรถนั่นเด้
เอาถุงซุปเนาะ
อืม
เพราะว่า นั่งข้างบนมันนอกเผื่อเอาของอันนั้นอันนี้
อืม
อ่ากระเป๋าใบใหญ่
อืม โอ้ ล่าสุดนะติ๋วจัดให้บ่าวเบียร์แล้วนะกระเป๋าใบใหญ่ ออกเดินทาง ก็ฉีบ่ได้มาหาเมียง่ายแล้วประเทศนี้
เออ เป็นอย่างดอกเมียไปนำ
นี่ครับผมนี่นะครับ ก็
ไล่
เดี๋ยวจะอัดคลิป
สิไล่ผัวออกจากบ้าน
ที่อัดคลิปอัดคลิปอีกครั้งหนึ่งว่า จะเดินทางตอนไหนยังไงแล้วก็ไปอะไรยังไงนะครับไปชี้แจงให้ทุกคนได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะตอนนี้ แต่ครูติ๋วนะครับมาเตรียม นะกระเป๋าให้กับบ่าวเบียร์แล้วนะครับเตรียมกระเป๋าให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็
กระเป๋าให้แล้ว
ใบใบนี้ไงสติ๋ว แต่กางเกง
ต้องเอาใบสองใบอ่ะเพื่อน
เออ
จะพออยู่บ่นี่นะแต่ก็พออยู่ไปห้างเมื่อ
พอ
เอาใบเดียวแหละใบเดียวก่อนนี่ไม่เก็บ
พอ บ้าเออเบิ่งก่อนพับลองพับอะไรเงี้ย
มันบ่มีวางไว้ในรถนะพี่
ลองพับยัดมันก่อนนี่อันนี้กับบัตร
มาแพ็คแพ็คดูก่อน
นี่บัตรตอนเฮ็ดงานนี่ต้องมีอันนี้ห้อยคอด้วยพี่น้อง เวลาไปงานช้างอันนี้นะ อันนี้ก็สิพับไปเพราะว่า
ต้องเอาผ้าห่มด้วย
เสื้อบางตัวนี่ก็ใส่บ่ได้แล้วอ้วน ต้องอันนั้น ผ้าห่มก็ไว้ข้างนอกผ้าห่มนะ อืม เงินก็หกพี่น้องนะ เงินครูติ๋วโอ้ย
อย่าทาอย่าอายมัน
อยากสร้างเงินใหม่เลยพี่น้องเอ้ยนี่แหละไม่อยากสร้างเงินของเจ้าของอยากเฮ็ดเป็นจัดเป็นทีเป็นแรงกะย้อนจั่งซี้แหละ
เดี๋ยวหาตังค์ซื้อตู้ก่อนนะคะว่าต้องซื้อตู้ไว้แบบจะได้เคลียร์ตรงนี้
เออไปหาเงินน่ะ ปิดเทอมไปหาเงินแหละเนาะ
ต้องขอความรักความเมตตาจากทุกคนด้วยนะคะ สงสารคุณติ๋วตาดำๆ
จัดให้นะครับโอเคทุกคน เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้านะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมนะครับนี่เมียจัดสภาเมียจัดกระเป๋าให้ได้พี่น้องเด้อ ไว้วางใจนะครับตอนนี้
ไล่ผัวออกจากบ้านอย่างเป็นทางการ
เดี๋ยวก็จะ อืมเดี๋ยวก็จะเดินทางนะครับ แบบสบายใจไม่ต้องแบบกังวลอะไรมากมายเพราะว่าครูตีเป็นคนเตรียม กระเป๋าให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะบ่ต้องห่วงเบียร์เด้อบ่ทีเด้อบ่ต้องมาว่าเบียร์ถิ่มลงถิ่มเมียนะฮะเพราะว่าเมียเป็นคน เตรียมกระเป๋าให้นะครับผมนะฮะบ่ต้องห่วงครับพี่น้องมาที่นี่เอ้าสบายใจ เบียร์ไปแบบสบายใจโอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ